สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำแกงส้มลูกส้านกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีลูกส้านปลาดุกแล้วก็ตัวลูกส้านนะคะอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาทำการหั่นลูกส้านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นเล็กๆๆๆๆแบบนี้เลยจ้าแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ ลูกส้านนี่เขาจะมีความเหนียวๆนะคะ เหมือนดอกกระเจี๊ยบค่ะ หลังจากนั้นเราก็แกะปลาดุกย่างนะคะ ในที่นี้เราใช้สองตัวค่ะ แกะเอาแต่เนื้อค่ะ แล้วก็ตัดใส่ครกค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงส้มค่ะตำๆๆค่ะนะคะ แล้วก็ใส่กะปิไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดนะ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้เลยค่ะ พอเดือดอีกครั้งค่ะ เราก็ใส่ลูกส้านลงไปเลยจ้า แล้วก็รอเดือดจนผักสุกค่ะ ชิมรสตามชอบนะคะ ไม่ต้องใส่มะขามเปียกค่ะ เนื่องจากว่าลูกส้านเขามีความเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ ใส่แค่น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ชิมรสตามชอบเลยค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็รอสุกค่ะ ได้แล้วค่ะ แกงส้มลูกส้านนะคะ หอมๆค่ะ ชิมกันเลยค่ะ ไปหาทำกันนะคะ